มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
เราจะทำซุปกิมจิ
นี่เป็นซุปกิมจิวันนี้จะไปในโทนเกาหลีหน่อยนะ ว้าว นี่อยู่ที่เมียงดงเลยนะ
ทำไมวะ
คุณสุดยอดเคยกินซุปกิมจิที่มันแซ่บปะมันแซ่บอ่ะ
เป็นอาหารประจำชาติเขาเลยอ่ะ
อันนี้รีบนะถ้าไม่รีบอร่อยนี่ได้ก็ไม่เห็นรีบนะ
อืมคือปังอ่ะ
หมายถึงกิมจิเหรอ
ข้าวผัด
พูดอย่างนี้เดี๋ยวได้กินแต่ข้าวผัดหรอก
เจ๊ ฮันนีมูนเป็นไงฮันนีมูนเป็นไง
Good morning สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับรายการเช้านี้แม่ทำอะไร ให้เรากินตึดตึดตึด โปะเป็นวันที่เช้ามาก ทุกคนรู้ไหมว่าช่วงนี้เนี่ยเราอัดเช้านี้เนี่ยแปดโมงเช้าแล้วจะบอกให้อยู่ดีก็แบบรับบทนางตื่นเช้า บอกเลยกินกับข้าวเริ่มมาฉันสัมผัสได้ถึงว่าวันนี้เมนูปังมาก แต่ว่า
มาบอกว่าวันนี้เมนูปังให้รีบตื่นเช้า ถ้าแม่มีเมนูปัง เดี๋ยวเรามีอะไรปังกว่ามาเซอร์ไพรส์แม่บอกเลย
อันเนี้ยเป็นแบบเป็นการเปิดอกเปิดใจแล้วกัน จะบอกว่าแบรนด์ที่แม่ชอบมากๆ
ใช้ product ของเขาหลายตัวมากเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยรู้แบบแป้งเอยครีมเอยต่างๆเนี่ย
แบรนด์สีชมพูขึ้นต้นด้วยตัว P อยู่ในชื่อของบิวอ่ะพูดเลยแล้วกัน pond's นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ pond's ทรี ดี Glow Serum กันทุกคน เพราะว่าจะบอกว่า pond's เนี่ยเป็นสกินแคร์ที่แม่ชอบมาก
แล้วบิวก็ชอบมากเหมือนกันแบบช่วงไหนที่แบบว่าหน้าหมองคล้ำหรือว่าเรามีจุดด่างดำอย่างเงี้ยเราก็จะแบบส้มใช้รัวๆมาตลอดเลย แล้วจะบอกว่า
pond's เนี่ยเป็นสกินแคร์ที่ภาพจำของเราก็คือตอนเด็กๆอะตอนนั้นเราอยู่โรงงานใช่ปะโต๊ะเครื่องแป้งไม้เก่าๆแล้วก็มี pond's ที่เป็นกระปุกอะทุกคนกระปุกแบบเป็นกระปุกแล้วก็แบบเป็นเนื้อครีมสีชมพูอะเป็นสิ่งที่ไม่ว่าเราจะไปไหนแม่เราซื้อมาใช้ตลอดเวลาแล้วเป็นสกินแคร์แบรนด์แรกๆที่เราใช้ทุกคนเพราะว่าแม่เราใช้แล้วก็ใช้ตามแม่โหพูดตรงๆนะทุกคนใช้ตั้งแต่แบบอายุ สิบสาม สิบสี่ แล้วอะเออแบบใช้มาตลอดเลย ซึ่งแบบวันนี้รู้สึกแบบทับจิตทับใจที่วันนี้เราจะได้มาใช้ pond's อีกครั้ง ซึ่งวันนี้ต้องบอกก่อนว่าบิวจะมารีวิวเซรั่มลูกรักที่ช่วงนี้อินมาก
และจะบอกว่าเพื่อนๆบางคนสงสัยว่าแบบเอะเอะเอะพี่บิวแบบแนะนำแบบเซรั่มหลักร้อยได้ไหม
นี่เลยทุกคนไม่ใช่หลักร้อยนะคะฮัลโหลฮัลโหลไม่ใช่หลักร้อยนะคะ อันนี้หลักสิบดู นี่คือหลักสิบเพราะว่าจะบอกว่าเขาเป็นแบบซองนะทุกคนนี่เนื้อครีมเป็นแบบนี้คือแบบโอ้ my god กลิ่นที่เราคุ้นเคยยามเด็กใครที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำทุกคนเซรั่มตัวนี้เหมาะเลยเพราะว่าเขาเป็นเซรั่มจบทุกจุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบิวลองมาแล้วนี่บิวลองกับสิวของบิวตรงนี้ที่บิวเป็นมือแกะโนหนึ่งมาตลอดเท่านั้นเนี่ยเราลองมาให้เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพ before after ทุกคนดูว่าแบบเออดีขึ้นไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเน้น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 ในเรื่องของความหมองคล้ำใครที่แบบผิวหมองคล้ำหรือว่ามีจุดด่างดำอะไรเงี้ยเซรั่มจบทุกจุดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของกลูตาบูสซีที่ดีกว่าวิตามินซีถึงสิบห้าเท่าโอ้ my god เยอะมาก
คือวิตามินซีรู้ว่าดีแล้วนะ อันนี้คือกลูต้าบูสซีก็คือแบบ double ไปเลยทุกคนสิบห้าเท่า
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีวิตามิน บี สาม แล้วก็ ทรี ดี ไฮยาลูรอนด้วยอยู่ในซองนี้เลยทุกคน แล้วตัวนี้เนี่ยบิวก็ใช้มาแล้วจนแบบได้ภาพ before after มาให้ทุกคนดูอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราจะใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง test ต้องลองให้เพื่อนๆดูก่อนไม่ใช่แบบ
โอ๊ยโอ๊ยหยิบนู่นหยิบนี่มารีวิวไม่ใช่ทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะทุกคนว่าแบบเออแบบจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวอย่างเงี้ยดีขึ้นไหม
ดีจนดีจน ดีจนดีจนไปซื้อแบบขวดมาแล้วนี่โอ้ my god วันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็นสาวผู้เป็นความสดใสแห่งโลกใบนี้ห้า สี่แล้วสามแล้วสอง ลุคนี้พร้อมออกไปถ่ายรายการเช้านี้แม่ทำอะไร
ให้เรากินตึงตึงตึงโปะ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 อ่ะโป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 ะ
นี่ทุกคนเวนดี้เลดเวลเวทเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย โอ้ my god นี่เดี๋ยวเราจะเอาสามสิ่งนี้ไปเล่นเกมแล้วก็แจกกันดีกว่าทุกคนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว หิวข้าวมากกองทัพต้องเดินด้วยท้องแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยกความดีความชอบให้เขานะทุกคนดูดิผิว glow อ่ะเพราะว่าใช้อะไรอ่ะเพราะว่าใช้ pond's ทรี ดี Glow Serum อ่ะอุ๊ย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 
Hi everyone เอ๊ะ ทำไมมืด เอ๊ะ โอเค ทุกคนคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับรายการเช้านี้ที่
โบเป็นคนเปิดรายการนะคะ หรือว่าจะเปิดก็ได้นะคะ แต่เราแยกกันอัดนะคะ เพราะว่า
วันนี้ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่รอเล่น <laughs> โบก็จะเดินไปบ้านแบบนี้ Hi Mom how are you now อู้วันนี้มีอะไรบ้างนะไหนขอดูหน่อยสิ
เราจะทำซุปกิมจิ
นี่เป็นซุปกิมจิ วันนี้จะไปในโทนเกาหลีหน่อยนะ ว้าว เดี๋ยวรอเขาเดือดนะคะ แล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยโอ้โหปุดๆแล้ว นี่นะคะ ไฮไลท์ของเราอันสุดท้าย ว้าว
แล้วเรา
นี่อยู่ที่เมียงดงเลยนะ
เราไม่คนนะเราไว้งั้น
แล้วก็อยู่ที่เกาะเชจูด้วยอยู่ทุกที่ ยกเว้นที่กรุงเทพ
โอ้ my god
เฮ้ยทำผมเหมือนกันเลยอะ
อ้าว
เฮ้ยเอาผมเหมือนกันเลยไม่วันนี้บอกทุกคนว่าให้ใส่สีชมพูเพราะว่าเราอ่ะมีอะไรมาบอกแล้วก็เล่นเกมอุ้ยน่ากินมากอัน
ไก่จะรู้มู
หนึ่งก่อน
นี้ข้าวอะไรอะมะ
ข้าวกระเทียมค่ะอันนี้อันนี้นอกเรื่องมาเพราะว่าเราต้องกินข้าวกระเทียม
ข้าวกระเทียมเหรอ
ฮันนีมูนเป็นไงฮันนีมูนเป็นไง
โบปากมึงเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่ได้กินข้าวนะ กลัวเจ๊อัด
อันนี้ขอขอมือถือ
กลัวเจ๊อัด
มาอัดแทนเจ้ไปแล้ว
ไม่ต้องคุยกันเดือนหนึ่ง
โอ้ my god เช้านี้อะไรอ่ะ
อันนี้ต้มอ่อมหมู
ต้มอ่อมหมูนะคะรอชิมเลยนะคะทุกคนต้มอ่อมหมู
โอ้ยอย่าตักอย่างมันดิ
โอ้ my god วีข้าวกระเทียมมันเพื่อน
เพราะว่ามันต้องกินกับกิมจิ
โอ้ my god
ปังนะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ อ๋อ
มันก้มลงไปแล้วมันสะกิดอยู่อย่างเงี้ยให้ให้รู้ว่ากูงอนอยู่นะ
โอ้งอนอยู่โอ้
โบเป็นไรลูกโอ้
โอ้ยบิวทำไมชอบแกล้งน้อง
โอ้
ตายแล้ว โอ้เจ๊เจ๊เจ๊โอ้ยร้องไห้จริง
ก็ว่ากินกระเทียมอะไรวะนึกว่ากินปากพี่
โอ้ my god เฮ้ยรู้ป่าวว่าเคล็ดลับคือถ้ามาทำข้าวเช้าดีขึ้นลูกๆทุกคนจะรักกันไหม
มันมีอยู่วันหนึ่ง
เพราะว่าหิว ฮะ ขอมือถือ
โอ้เจ๊อัด
โอ้ my god วีข้าวกระเทียมมันเพื่อน
เพราะว่ามันต้องกินกับกิมจิ
โอ้ my god
รถเอง
หืม
ทำไมวะ
คุณสุดยอด
อันนี้รีบนะถ้าไม่รีบอร่อยกว่านี้
อืมยังก็ไม่เห็นรีบนะ
อืม
โอ้โหแม่เอ้ย
เตรียมมาให้แล้ว
เอาหนึ่ง
เคยกินซุปกิมจิที่มันแซ่บปะมันแซ่บอะ
เคยกินไหม
มาใช้ข้าวญี่ปุ่นไหมเนี่ย
ข้าวญี่ปุ่นเลยวันนี้ข้าวญี่ปุ่นด้วยลืมบอก
แม่เพิ่งลงเครื่องมา
ไปไหนมาไปเกาหลีมาเหรอ
ไปญี่ปุ่นไง
ทำไมเราถึงทำซุปกิมจิรู้ป่าววันเนี้ยเกาหลีเนี่ยประเทศจะเปิดแล้วนะก็คือถ้ามาได้ไปนะมาจะรู้เลยว่ากิมจิอ่ะเป็นอาหารประจำชาติเขาเลยอ่ะแล้วคือแบบว่า
ไม่ไปก็รู้นะ
อืม
ทุกๆร้านก็ต้องสั่งซุปกิมจิเต้าหู้อ่อนแล้ววันนี้ม้าทำให้บิวกินครั้งแรก ใช่ ปกติม้าทำซุปกิมจิธรรมดา
แม่ชอบเอาอะไรอย่างเงี้ยมาประยุกต์ให้มันแซ่บขึ้นให้มันเป็นแบ่บมีความเป็นตัวเองสูงอะแม่
ใช ไม่ได้เลย
ประโยชน์ของกิมจิมาแล้ว
บำรุงผิวให้กระจ่างใสและทำให้ผมเงางามอ่าดีต่อลำไส้บำรุงหัวใจลดน้ำหนักชะลอความแก่อาจจะลดการอักเสบไปด้วยสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ลดคอเลสเตอรอล
โอ้โห
อร่อยจริงๆอร่อย
มึงกินบ้างเหอะ
คือปังอ่ะ
หมายถึงกิมจิเหรอ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวได้กินแต่ข้าวผัดหรอกนี่
เจ๊ ที่เกาหลีมีแกปะ
เสียงมีมกับมีมาริยาขึ้นเลยไม่รู้
พี่คนเกาหลี
เฮ้ย
มันมีคลิปหนึ่งที่บิวไปแคมปิ้งแล้วบิวทำซุปกิมจิกินที่แคมปิ้งแล้วให้น้องๆกินน้องๆบอกอร่อยแล้วน้องๆบอกว่าคิดถึงซุปกิมจิบิว
รู้ป่ะว่าถ้าใส่หม่าล่าเข้าไปนะก็คือจะแซ่บเข้าไปอีก
ใช่
ตะกี้มึงทำหน้าแบบมึงไม่เชื่อ
แต่คลิปเขาไม่มีใส่
คุณนึกถึงบอลชอนได้
ระหว่างบิวกินข้าวเขาบิวอร่อยมาก
โบอร่อยเหมือนกันโบไม่คุยโบอร่อยเหมือนกันโบไม่คุยแม่เพิ่งลงเครื่องมา
ไปไหนมาไปเกาหลีมาเหรอ
ไปญี่ปุ่นไง
หมายถึงกิมจิเหรอที่เกาหลีมีแกปะ
อยากถามว่าเอาตอนเด็กๆเลยนะที่เราเริ่มรู้จักการดูแลตัวเองอะอย่างโบอย่างเงี้ยมีเคล็ดลับอะไร
ไปสุดมาก
อ่ะให้เจ้าของแจ้ก่อนนะเดี๋ยวเจ๊จะได้กินข้าวรัว
แจ้นะคือน้ำผึ้งมะนาว
ๆแล้วผื่นขึ้นเต็มหน้า
อ๋อพอกหน้า
ไปอ่านมาว่ามะนาวอ่ะเขาเขาช่วยทำให้ผิวใสฮะเราก็เอาเลยมะนาวสามลูกจริงๆอ่ะสูตรเขาให้ใช้แค่ครึ่งช้อนชาเองแต่บิวอ่ะจัดไปเลยสามลูกเพราะว่าเป็นคนสุดไงอุ้ยถ้ามันดีทำไมไม่ใส่เยอะล่ะจัดไปเลยค่ะผื่นขึ้นสองอาทิตย์ต้องไปหาหมอ
เราอยากให้ได้เยอะๆเราก็เลยใส่ใช่ไหม
ใช่อ่ะแล้วไอ้โบอ่ะ
อะไรบิว
โบเคล็ดลับของโบตอนเด็ก
โบเป็นคนที่
มีอีกนะเอาใส่
เน้นการออกกำลังกายเป็นหลัก
โบไม่พูดแล้ว
ดูถ้วยสนิทก่อนให้ใครตักไม่ให้ตัก
อ่ะของโบอ่ะเป็นไรของโบ
โบส่วนใหญ่จะ
คุ้มกันที่ไหนโดนด่านิดเดียว
มาดูพูดของโบอยู่
โอเคมาคุยกันทางนี้
ของโบเป็นไงบ้างโอ๊ยนั่ง
เดินไปเดินมา
ของโบเป็นไงบ้างเคล็ดลับความสวยของโบ ตั้งแต่จำความได้เลยเอาอันแรกเลย
โบจะเป็นคนที่ไปสุดเหมือนกันแต่ไม่ใช่สายแบบบำรุงตัวเองนะเป็นสายออกกำลังกายโบจะออกกำลังกายเยอะมากแบบ
เอาครั้งแรกเอาครั้งแรก
เนี่ยเลย
กีฬาอะไร
เต้น
ไหนต้องโชว์แล้ว
ว่าช่วงนั้นมันไอ้นี่เดอะสตาร์มา
แล้วแล้วตอนเย็นอะไม่ใช่โบนะตอนนั้นเดอะสตาร์กับ เอ เอฟ ดัง
แล้ว
ก็เลยเปิดคอนเสิร์ตทุกวันเลยในห้องห้องอีโกอะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้าแล้วก็มีกระจกอันหนึ่ง
รู้ป่ะสองชั่วโมงอยู่นั้นไม่เปิดพัดลมน้ำหนักเหลือเท่าไหร่ว่าตอนนั้นนะห้าสิบห้าที่ลงเยอะสุดอะของหวานที่อยากกินคืออะไรป่ะกินได้อย่างหนึ่งคือโยเกิร์ตแช่แข็งแล้วต้องเป็นโยเกิร์ตที่ศูนย์ fat ด้วยนะ
หลังจากนั้นโยโย่
หลังจากนั้นแปดสิบถามหาจากห้าสิบห้า
ก็คือโบไม่เน้นแบบ skincare beauty บำรุงก็คือเน้นออกกำลังกายถูกไหมเออแต่ก่อนเป็นอย่างนั้นแล้วก็เน้นพวกอาหารเสริมแบบว่าอาหารเสริมที่เป็นพวกแบบ
แบบผิด
ถ้าคีบไว้นานก็ขอ
แบบว่าแบบสมุนไพรที่แบบผิดผิดนิดนึงอะ
แต่พี่นินจำได้นะตอนแรกที่เจอโบอะตอนนี้พี่นินเริ่มรู้จักแจ้เราเจอโบอะโบผอมเหมือนกันนะตอนมหาลัยปี
พี่นินเจอโบตอนแรกที่ไหน
ไอ้นี่นี่แหละที่ห้าง
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรก
ตอนไหน
หมายถึงรู้จักกับโบไง
นั่งไปเลยเดี๋ยวโดนโบก
ห้างอะไรวะไปกับเพื่อนสองคน
ไอ้พนาด
ก็วันนั้นแหละวันนั้นคือวันแรกเลยเจอ
เจอเจอพี่นินครั้งแรกเหมือนกัน
อุ้ย
ต้องเบรกก่อนแบบ stop wait a minute รายการเจอกันครั้งแรกไปไหนกัน
ดูหนังเหรอ
รายการอะไรเนี่ย
ดูหนังดูหนัง
พี่นินใส่เสื้อสีขาวใช่ปะ
เงิน
ว้า
นั่นแสดงว่าไม่ใช่พี่นินแล้วเจ๊มากับใครนะวันนั้นอะ
อ่ะของมา
อยากรู้ว่าสิ่งแรกอะที่ม้าแบบทำตั้งแต่ตัวเป็นวัยรุ่นแตกสาวอย่างเงี้ยรู้จักวิธีการดูแลตัวเองอะดูแลตัวเองยังไง
เอาแบบยายเลยนะ
เอออะไร
อ่าครั้งแรกเลย
โกต้องมีดินสอพอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือยายอะไปซื้อนี่มาให้เสื้อในเสื้อในอะ
แน่
ม้าเลอะก็กำลังโตแหละแต่เสื้อในอะ
มึงช่วยอธิบายให้เขาฟังนะว่าการดูแล
คือแม่ตรงโจทย์อะเขาแตกสาวก็ขอไปเอาอันอื่นได้ไหมแตกสาวหมายถึงว่าดูแลผิว
เริ่มเริ่มไงเริ่มเริ่ม
ไม่
เคล็ดลับอะเอ
ยายซื้อมาให้แล้วมาไม่ใส่ยายก็บังคับเสร็จแล้วมาไม่ใส่มาเอาเสื้อในไปทำอะไรปะใส่ถุงแล้วไปทิ้งขยะ
ไม่ใส่ยังไงก็ไม่ใส่บอกเป็นตายยังไงก็ไม่ใส่ยายเลยโมโหเลยจะตีบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะแต่อันนั้นมันเป็นความทรงจำไงที่แบบว่าเอาไปทิ้งขยะ
ความเป็นสาว
ไม่ยอมใส่ไงเข้าใจไหมแล้วมันคันอ่ะ
จบจบจบแล้วจบแล้ว
ขึ้นในหรือหมามุ้ยอะ
เอาอย่างนี้ขอคำถามใหม่บิวอยากรู้ว่าครั้งแรกที่ม้าเนี่ยรู้จักการดูแลตัวเองอะเคล็ดลับอะไรของตัวเองอะ
เคล็ดลับก็คือว่ากินไอ้นี่
บอนดี้
วงการบันเทิงอะเนาะ
ม้าเอาแบบมะขามขัดตัวอะไรอย่างเงี้ยรู้จักครั้งแรกอะมาทำอะไร
เอาขมิ้นไปขัดตัวเหลืองทั้งตัวเลย
จบ
เคยเอาแตงกวามามาปะตา
มีเหมือนกันเอามานอนอย่างนี้
เอางี้โบเคยทำตามอะไรเจ๊บ้างเดี๋ยวเจ๊จะบอกว่า
ทำหมดเลย
ทุกอย่างเลยเหรอกินมะเขือเทศด้วยเหรอถามจริง
ก็นั่งรออยู่อะ
แล้วแม่งเล่นคอมแม่งไม่เคยให้เล่นเลยหรือเปล่าคือแบบไอเราอะนั่งมาครึ่งวันอะหวังว่ามันจะให้เล่นเว้ยแม่งไม่ให้เล่นมันเล่นห้าชั่วโมงแล้วแม่งก็ขึ้นห้องแล้วแม่งก็เย็นแล้วอะ
ไอ้ได้ทำไมเนี่ยแจเพิ่งกลับมาเล่น
มันเล่นตั้งแต่เด็ก
วันๆเล่นแต่
นอนกดแต่ไอ้นี่แหละ
ได้
บุ้งบุ้ง
สเก็ต number
บุ้ง
สิบเอ็ด number
ได้ทำไม
ใช่มันเป็นคนอย่างนี้จริงๆมันแบบจนโตมารู้ว่าไม่ควรรอมันแล้วอะ
และไอเนี่ย
ไม่ควรอยู่กับมันแล้ว
อีกอีกอันหนึ่งเกมที่มันกระโดด
ไป
แรงนะชอบเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยเกมแบบไม่ต้องแบบเหมือนแบบดักเองไม่ใช่เลยแรกหน้าล็อกก็คือสมัครแล้วเล่นไม่ได้
แรกหน้าล็อกคืออะไรวะ
ตีกอล์ฟอะ
ไอ้นั่นปังย่า
อ๋อปังย่าเออ
อ่ะแล้วท่านีน่ะดูแลตัวเองแต่ก่อนมันดูแลตัวเองนะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่อาบน้ำอ่ะ
บอกว่ามันทุกวันรู้ได้ยังไง
โบหมายถึงโบเดี๋ยวนี้มันไม่อาบน้ำไม่เป็นไรอ่ะ
ทารินดูแลตัวเองไง
ไม่ไม่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่
แล้วดูแลใคร
ฮะดูแลพ่อแม่โตมาเราก็แบบว่าช่วยเหลืออะไรเขาได้เขาก็ช่วย
ใช่ อันนี้ยิ่งกว่าดูแลตัวเองอีกดีมาก
โบจะหาว
มา
เช้าแล้วนะ
อ่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงกินไปเล่นไปอ่ะกินเดี๋ยวเจ๊จะมีของมาแจกด้วยอ่ะเล่นเกม
อะไรอ่ะ
เข้าสู่ช่วงเช้านี้เล่นเกมถ้าตะกี้ใครตั้งใจฟังใจให้ดีบูจะถามว่า
เคล็ดลับในการขัดตัวสูตรของบิวมีอะไรบ้างอ่ะใครจะตอบยกมือ
อ่ะโบตอบอ่ะ
เอาตอบ
มะขามอ่าข้าวข้าวลิสงนี่แหละข้าวลิสงอะไรถั่วลิสงน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาวบางทีมีโยเกิร์ต
แล้วแม่
มะขามเปียกน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาว
จำกันได้ใช่ไหม
แกชอบลอกยังไงแกอยู่ชอบแกก็ลอก
อ่าหลับตาเดี๋ยวจะบอกว่าใครตอบถูกหลับตาก่อนหลับตาสิ่งหนึ่งที่บิวไม่ชอบเลยคืออะไรป่ะ
การลอกลอกคำตอบคนอื่น
อ่ะหลับตานะหลับตายื่นมือมานี่ยื่นมือมานะ
เทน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 
เห็นต้าบอกแล้วโบถูกอะไรอ่ะ
อ่ะให้ทายไม่เป็นไรให้ทายไม่เป็นไร
พอเนาะ
รู้ได้ไง
ก็เคยเห็นซองแบบนี้จะซื้ออยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ทำไมแม่ได้นี้อ่ะแม่ได้แบบขวดเพราะอะไรบ้างบิวอะ love สิ่งนี้เพราะอะไรบ้างเพราะแม่นะ
ไม่อันนี้คือ pond's ทรี ดี Glow ตัวเดียวกันเป็น pond's ทรี ดี Glow เซรั่มแต่ว่าอันนี้เป็นแบบขวดเป็นแบรนด์ที่แม่กับบิวเนี่ยชอบใช้มาก
ทุกวันนี้เฮียก็ใช้พอ
ตอนนั้นนะโบยังใช้ไม่ได้
ตอนนั้นนะโบใช้ไม่ได้เพราะโบเด็กมากๆเฮ้ยใช้โฟมพรด้วย love จนพ่อแม่ตั้งชื่อ Bew Varaporn
ก็มีพอแบบพรีเมียมอ่ะ
แต่บอกว่าม้าเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เรารู้จักกับแบรนด์พอ
ใช่
ไม่แต่จะบอกว่าอะไรบ้างตอนเด็กๆว่าปังแล้วนะตอนนี้เขาปังกว่าเดิมเขาออกตัวใหม่มาไงอันนี้คือเป็นเซรั่มจบทุกจุดนะใครที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำหรือว่าความหมองคล้ำนะ บอกเลยว่าอันนี้คือเซรั่มจบทุกจุดเฮ้ยแล้วที่สำคัญที่ปังกว่านั้นคือ
ของโบอันนู้น
Wendy Red Velvet
สุดอะเฮ้ยเมื่อกี้โบทาลงไป
ผิว glow ไหมเซรั่ม
อิ่มน้ำเป็น
glow เป็นทรี ดี Glow Serum
ซึมง่ายมากอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนดูเนื้ออีก
ซึมไปเลย
ซึมยังไง
ทีนึง
ซึมไป
นี่บูใช้ก่อนแต่งหน้าด้วยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้ดูดิความฉ่ำโกของเขา
บิวดูมันจะหมดแล้วอ่ะ
คุ้มค่าและดีเจ็ดวันปังแน่นอนเพราะว่าอันนี้คือของเจ้นะเพราะว่าเจ้ใช้แล้ว
คุ้มค่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าผิวแห้งอ่ะเราจะแต่งหน้าไม่สวยแต่ถ้าเกิดว่าผิวเราอิ่มน้ำเนี่ยเราแต่งหน้าสวยอันนี้เจ๊แต่งหน้าโบไม่ได้แต่งหน้านะ
ใช่ใช่ ใช่ผิว glow
จริง
จริง แต่งกรให้พรหนึ่งอ่ะ
พร ทรี ดี Glow Serum ขวดชมพู
อยากให้ลูกลูกรู้ว่าแม่ใช้มาตั้งแต่เกิดกำเนิดเลย
แม่ชอบนักครีมตัวนี้ใช้มานาน
อ่ะเราไป เอ้ยเกือบเกือบเกือบมีลูกหลานแนะนำให้ใช้พรเอ่ย
พรเอ่ย เตรงเตรงเตรง
เตรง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 
เฮ้ย
พร ทรี ดี Glow Serum
ชอบจริง
เซรั่มจบทุกจุดแต่เรายังไม่จบ
ๆอ้าวใช่เอาใช้ต่อไป
แป๊บหนึ่งอ่ะเพื่อนๆแคปนะคะทุกคนแล้วก็ไปตามได้นี่
แคปเลย ตายแล้ว
อ่านอกจากที่เราจะคุยเรื่องความสวยความงามแล้ววันนี้เราจะบอกว่า ม้ามีเทคนิคการดูแลตัวเองไหมนอกจากการใช้ครีมบำรุงหรือว่าทานอาหารเสริมอะไรต่างๆมามาทำยังไง
ตื่นเช้ากินน้ำก่อน
น้ำเนี่ยสำคัญที่สุด
ใช่น้ำสำคัญที่สุดเลย
ขาดไม่ได้ก็คือน้ำ
เฮ้ยจะบอกว่าม้าไปตรวจสุขภาพมาเซอร์ไพรส์มากไม่เป็นไรเลยฮะ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะบอกเพื่อนๆที่ตรวจสุขภาพมาเป็น
ไม่เป็นไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นมะเร็งมะเร็งอะไรก็ไม่เป็น
อืม
เช็คมาหมดแล้วแต่ว่าเมื่อวันก่อนไปเจาะเลือดแล้วพยาบาลวัดความดันคุณผิดปกติเขาบอกว่ามีอะไรหรือเปล่าคะแบบอ๋อพอดีนอนไม่หลับมาสองคืนความดันเลยเปลี่ยนเลย
อ๋อเป็นความดันคืนพักผ่อนน้อยเหรอ
ใช่นอนไม่พอแล้วก็เป็นโรคนอนไม่ค่อยหลับไง
จิกจิกกิล่าล่ะ
เฮ้ยเหมือนแม่เลยว่ะมาลองเอาแว่นให้มันใส่ดิเฮ้ยโคตรเหมือนเลยอะไอ้บอก
ก็แม่ลูกกันเนาะ
เอออ่าโอเคทุกคนช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพไว้นะทุกคนแล้วก็คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรอีกก็เดี๋ยวเราดูใน
ใช่ค่ะ
เช้านี้แม่ทำอะไร
ตึกตึกตึก
ให้เรากิน
โป๊ะโป๊ะตึบโป๊ะโป๊ะตึบตึบโป๊ะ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 ตึบตึบอาตึบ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 ไม่ไม่